ลองดูก่อนครับลุง คุณคุณไหม
ของใครตกเนี่ย
คุณคุณไหม ไม่ใช่ใช้ของลูกลุงเปล่าไอ้ของหลานลุงไหมไม่ใช่หรอกมั้ง เป็นแบบพระแบบมีแบบว่า อ่าปั๊มตานิ้วเอาไว้ด้วย
พระนาค
สวัสดีครับผม Red เดินเข้าป่านะครับ วันนี้ผมมีข่าวร้ายจะมาบอกกับทุกๆคนนะครับว่า เจ้าทิดน้อยเด็กที่อาศัยอยู่กับลุงชัยนะครับถูกผีป่าจับตัวไปนะครับ เห็นหลายคนนะครับคอมเมนต์มาบอกผมนะครับ ผมเนี่ยรีรอไม่ได้นะครับรีบไปหาลุงชัยแล้วก็ถามเรื่องราวกับลุงชัยนะครับ ซึ่ง ถามปุ๊บเนี่ยลุงชัยไม่ไม่รอช้าลุงชัยมาตามหาบริเวณนี้แล้วนะครับ ลุงนำไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะทุกคน ไปได้พักใหญ่ๆแล้วนะครับผมก็รีบไปตามลุงสามนะครับเพื่อที่ว่าจะได้มาช่วยกันนะครับ ลุงสาม
ว่าไง
ลุงพอรู้ไหมผีป่าเนี่ยมันเป็นฝีมือใครหรือว่ามันเป็นผีป่าอยู่แล้ว
ข้ารู้มันเป็นผีป่าแถวนี้แหละ
ผีป่าแถวนี้แหละ
ใช่
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมกับ
หาตัวไม่ยาก
หาตัวไม่ยากด้วย
ข้ารู้หมดแล้วมันอยู่ไหน
ได้ครับเดี๋ยวเราไปตามหากันเลยครับผม และก็ลืมบอกกับทุกๆคนนะครับว่า ลุงสามตัดผมแล้วนะครับ ทิดน้อยอ่ะลุงลุงน่าจะยังไม่เคยเห็นหรอก หัวจะล้นๆหน่อยครับ
มันเป็นเด็กใช่ไหม
เด็กเลยเด็กประมาณแปดขวบ
ข้าสัมผัสได้
เป็นไงกางเกงที่ให้ใส่สบายไหม
สะดวกขึ้นเยอะเลย
สะดวกใช่ไหมลุง ลุงอยากใส่พวกกางเกงลายแบบพวกผมแบบผมไหม
เป็นไง
เดี๋ยวผมหามาให้ใส่ไงลุง ลองดูไหม อุ้ยลุง ทำไมในป่ามีบันไดเป็นขั้นอย่างเงี้ย
มีคนมาสั่งไว้
เฮ้ยทุกคน ดูดิมีบันไดเป็นขั้นด้วยนะครับในป่าอย่างนี้ ซึ่งลุงบอกว่ามีคนเนี่ยมาสร้างเอาไว้นะครับ แต่ว่า ผู้คนเนี่ยไม่ได้สัญจรทางนี้แล้วนะครับ ลุง ลุง ลองหาเรียกลุงชัยดูไหม ลุงชัย ลุงชัย
ตามข้ามา
ทิดน้อย
เราจะต้องเดินลงน้ำ
ได้ครับ
แล้วตามลำธารลงไป
ได้ครับ
มันจะอยู่ข้างล่างนู่นเลย
ได้ได้ได้ ทุกคนดู บรรยากาศดีมากครับ เช้านี้ โหลุงสามโดดคล่องตัวมากเลยนะครับ ฮึบฮึบอ่ะ ฮึบ ฮึบ ลุงสามครับ ผมขอล้างหน้าล้างตาก่อนได้ไหม
เองเอาเลย
ร้อน ลุงสามไม่ล้างหน้าสักหน่อยเหรอครับ
ข้าล้างมาแล้ว
ไป ไปลุง
เองเงียบๆเอาไว้เดี๋ยวผีป่าได้ยิน
ลุงชัยทิดน้อย ลุงชัยทิดน้อย
ใกล้จะถึงแล้ว เอ็งเดินได้ไหม
ได้ครับ ลุงชัย
ตาม มันอยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างล่างเหรอลุงสาม โอ้ยเสี่ยวล้มหัวทิ่มว่ะ โอ้โหเดี๋ยว ข้ามมานะครับ ค่อนข้างที่จะลำบากเลยนะครับ ยังไม่ลืมลุงชัยนะครับทุกคนมาหาลุงชัยด้วยนะครับ ได้ยินข่าวไม่ได้เลยทุกคนรีบมาหาเลยนะครับ
ข้าเจอแล้วใช่มันไหม
ไหน
ใช่คนที่เอ็งตามหาไหม
ไหนล่ะ โอ้ เนี่ยแหละลุงชัย
แต่ข้ายังสัมผัสผีไม่ได้ ไหนเอ็งบอกเอ็งถูกจับตัวมา
ไม่ใช่ทิดน้อยครับ ไม่ใช่ลุงชัยครับ
อ๋อลุงชัย
ใช่ครับทิดน้อยโดนจับไป เป็นเด็กที่ลุงชัยเลี้ยงลุงชัยสวัสดีครับ
ครับ
เอาซะจำไม่ได้เลย
ไว้ไหนล่ะอาจารย์ วันนี้เปลี่ยนลุคใหม่แล้วเหรอ
อาจารย์เท่ไหม
นิดหนึ่งอาจารย์ สู้ผมไม่ได้หรอก
อืมแต่ปากเองนี่ไม่เปลี่ยนเลย
ก็ตามนั้นแหละอาจารย์
เองเข้ามาคนเดียวไม่กลัวผีหรือไง
ผมจะกลัวทำไมถ้าผมกลัว ผมก็คงนอนอยู่บ้านดิครับ
ดีนี่ข้ามา
ครับอาจารย์ไม่มาผมก็ไม่กลัวครับ
อ้าวเหรอ
เออ
เองนี่ยังเหมือนเดิมเลย
ถอนยังครับ
อาจารย์ถอนยังลุงชัยถามอะ
อาจารย์ได้กินเหล้า ให้อาจารย์ถอนอย่างเดียวเลย
เออให้ ก็ ลุงชัยต้นเหตุปลายเหตุมายังไงอ่ะ
ทิดน้อย โดนผีป่าสองตัวจับไป ซึ่งผีป่าสองตัวนั้นเนี่ย ท่องมนต์สะกดในป่า ไม่ให้ลุงชัยกับทิดน้อย
อ่า
ออกไปไหนได้
เดี๋ยวเองมาจัดการมัน วิชาเองก็มี
ผมมากับเด็กครับถ้าเกิดว่าผมมาคนเดียวเนี่ย ผมจัดการไปนานแล้ว
ถ้าเป็นข้าแล้วก็ มันเสร็จข้าแน่ผีตัวนั้น
ครับผม
ลุงชัยมาดูอะไรนี่หน่อยดิ ของนี่คุ้นๆนะผมเห็นอยู่ในน้ำเนี่ยลุง ลุงชัยมาดู เนี่ย คล้ายๆกับตะกรุดแล้วก็องค์พระนะลุงชัย ลุงมาดูก่อนลุงมาดูก่อน คุ้นๆไหมหรือว่าของใครลุง
ไหน
ตรงน้ำเนี่ยลุง ลองดูก่อนครับลุง
ของใครตกเนี่ย
คุ้นๆไหม คุ้นๆไหม ไม่ใช่ใช้ของลูกลุงเปล่าไอ้ของหลานลุงไหมไม่ใช่หรอกมั้ง เป็นแบบพระแบบมีแบบว่า อาปั๊มตานิ้วเอาไว้ด้วย
พระนาคปก
ของใครอะลุง
ไม่รู้
ลุงสามลองดูให้หน่อยได้ไหมว่าของใครตกเนี่ย
มาให้ข้าสัมผัสดูก่อน เอ็งนี่มันไม่ได้เรื่องจริง
ครับจัดการเลยครับอาจารย์
ฮึบฮึบ
ๆอืมข้าไม่รู้
พระนาคปกไม่ใช่เหรอ
ใช่ ของคนที่มันเล่นน้ำทำตกไว้หรือเปล่า ของไม่ค่อยดี อาจารย์ไม่ชอบ
ของของดีเฮียเก็บไว้เถอะเหรอ
ใช่
เอ้า
ให้ผมก็ได้ลุง
เอ็งอย่าไปเก็บของมั่วทั่วนะ
มันตกเสียดายอะครับลุง
ถ้าเอ็งเก็บไปมั่วทั่วระวังตัวไว้
งั้นผมแขวนไว้เนี่ยแหละ
ดีแล้ว
ลุงชัยเอาไหม
ไม่เอาอะ
งั้นลุงแขวนไว้เนี่ยแหละ
ลองให้ท่านสามดูไหม ท่านสามเอาไปใส่ เพื่อจะป้องกันสุขภาพท่านสามได้
ข้ามีหลวงปู่ทวดแล้วข้าไม่ต้องกลัวอะไร พระประจำตัวข้า
ช่วยเรื่องสุขภาพไหมท่านสาม
ข้ากินสมุนไพรข้าอยู่ได้เป็นร้อยปี
ใช่เหรอ
เอ็งอยากกินบ้างไหม
ไม่อะผมก็กินพอตัวแล้วเนี่ยดูดิแข้งขานี่เด็กๆอยู่เลย
อืม ว่าที่เอ็งปากดีถึงตอนนี้
เอ้ย
ลุงไปตามหาทิดน้อยกันต่อไหม เนี่ยขึ้นเขานี้ไปแล้วก็ลองอ้อมหาดู
เออ
เผื่อพระอาฟุกไปเจอมัน เจ้าทิดน้อยก็ได้
มีเสื้อเจ้าทิดน้อยไหมข้าจะได้สัมผัส
ไม่มีนะครับอาจารย์เสือเข้าไปกับตรวจมาแล้ว
ไม่มีของเลยเหรอ
ลุงสา
ไม่มีเลย
แล้วเจ้าสินอยู่สบายดีไหม
ข้ายังสัมผัสไม่ได้ถ้าข้ายังไม่ได้ของของมัน
เจ้าไม่หมายถึงลูกเจ้าสินลูกชายลุงอะอยู่อยู่ดีกินดีไหม
อ๋อข้าไปแอบไว้แล้วในกระต๊อบหนึ่ง ข้าให้มันออกไป ออกไปเอาสมุนไพรมา
ลุงเดี๋ยวขึ้นไปฝั่งนี้กันดูไหมล่ะ
ได้
มา
คืนได้ไหม
ขึ้นได้ครับลุงสามสบายมาก ลุงสามมาขึ้นได้เปล่า
โอ้ข้ามีเสื้อเพนไม่ต้องกลัวทางแค่นี้
ลุงสะลุงชายครับลุยกันเลยไหมครับ เป็นห่วงเหมือนกันนะ มันจะไม่มีวิธีแบบว่าดีกว่าตามหาลุงชัยครับ
งั้นเอาแบบนี้ไหม เราจะลองสัมผัสดู ว่ามันเก็บตัวไว้ที่ไหน
ก็คือต้องสัมผัสกับลุงชัยอะเหรอครับลุงสาม
ใช่ ต้องใช้สมาธิคู่
ตามนั้นแหละ
เอ็งเอามือมา
เอาแขนได้ไหม
เฮ้ย
เอาแขนได้ไหม
ข้าไม่เจออะไรเลย เจอแต่เรื่องลามกในหัวของตาชัย
อาจารย์
<laughs>
อาจารย์มั่วซั่วแล้ว ผมหาเด็ก อาจารย์จะมาพูดอย่างนี้กับผมได้ไง
ปั่นลุงชัยอีกเออลุงสาม
พูดหยอกเล่นไปนั่นแหละ
ผมเครียดนะ
ข้าเจอแล้วแหละตามข้ามา
เจอแล้ว นายผมไม่เจอนะ
เจอแค่ แค่สัมผัสได้แต่ยังไม่เจอตัว ข้าเจอลงรอยอยู่แถวนี้
แล้วอาจารย์พอจะรู้ไหม ว่าใครเป็นคนพามา ฮะ
ไม่รู้ ข้าไม่ได้รู้ด้วย
แล้วอาจารย์รู้ได้ไง
อ้าว
ฮะ เขามาแถวนี้เนี่ย ผมบอกอาจารย์แล้วว่าอาจารย์ถอนหรือยัง
มันต้องมีคนบงการนะผมว่านะลุงลุงชัยครับ ไอของพวกเนี้ย เพราะว่าถ้า อยู่ๆพวกผีป่ามันจะมาจับ เด็กไปมันก็ยังไงอยู่
เองลองทำพิธีตอนกลางคืนดูไหม เพื่อข้าจะเจอ
อาจจะมีคนบงการก็เป็นไปได้นะ
ลุงกลับพลาดท่า ให้ผีป่าตอนที่แว่งแยกกับเจ้าทิศ
เองนี่มันไม่ได้เรื่องจริงเลย ข้าพอจะสัมผัสได้ว่ามันอยู่บริเวณนี้ เหมือนมีอะไรบังตาไว้
อาจารย์แน่ใจเหรอ
วันนี้ข้าไม่ได้เอาของมาข้าเลยทำพิธีไม่ได้
อืม อย่างนั้นเหรอ
ข้านึกว่ามันเป็นผีธรรมดา แต่ผีตอนนี้มีฤทธิ์เดชนัก
โอ้ลุงชัยผีที่จับไปฤทธิ์เดชเยอะนะ
ก็น่าจะประมาณนั้นแหละ
อย่างนี้เราจะทำยังไงกันนะ
ถ้าหาไม่เจอก็ต้องตามหาต่อ หาจนกว่าจะเจอ
เว้ยนี่มันรังแตนนี่หว่า ตกใจนะดีนะไม่ไม่ชนโดน แม้โดนแตนเขมือบแน่
ให้ข้ามันทำพิธีคืนนี้ไหม รับรองพวกเองเจอตัวแน่ข้ารับปากได้
มันมีปัญหานะ
พวกเองว่าไง
ถ้าท่านทำได้ ผมก็วางใจท่าน
ข้าคือผู้มีบุญ เอ็งเข้ายังไม่ถึงหรอก
อ๋อ อ่าตามนั้นแหละผมเข้ายังไม่ถึง ต้องเข้าถึงใช่ไหมถึงจะเข้าใจ
ใช่
แล้วถ้าผมเข้าไม่ถึงอ่ะ
เข้าไม่ถึงก็คือเข้าไม่ถึง
มันลึกก็ดีเขาไม่ถึง
แสดงว่าเอ็งไม่เคยมีเมีย
โอ้ย
อ่ะเอาแบบสาระนะ ทุกคน ลุงสามเอาแบบสาระเลยนะ จะทำยังไง
ได้
คืนนี้
ถ้าพวกเอ็งรอไหว ข้าจะกลับไปเอาของมาทำพิธีให้ รับรองว่าเจอตัวแน่นอน
มืดเลยเหรอลุงสาม
ใช่หัวค่ำเลย
ผมต้องรออาจารย์อีกแล้ว
ข้าอยากให้เอ็งมาด้วย
แล้วเด็กมันจะไม่ตายก่อนเหรอถ้าผมต้องรออาจารย์นี่
ไม่ต้องกลัว เด็กคนนี้จิตมันแข็ง มันไม่ตายง่ายหรอก
ลุงสามส่งผีไปลากเลย
ข้ากลัวผีของข้าจะสู้มันไม่ได้
อ๋อเหรอ
ข้าเลยต้องไปด้วยตัวเอง
อ๋อ
นี่ก็จะมืดแล้ว เราเดินทางกลับไปเก็บของกันก่อนไหม
ได้นะลุง
เดี๋ยวคืนนี้เราเจอกัน
ครับผม
ไปครับทุกคน ตามลุงสามไปเลยครับ
เอ็งนำทางได้ไหม เจ้าชัย
ได้